ผู้เชื่อที่ควรทำในเรื่องที่เกี่ยวกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อว่าพระองค์จะทรงทำให้เราเต็มล้นด้วยพระองค์ เพื่อจะทรงนำควบคุมประทานฤทธิ์อำนาจ และชักจูงเราในทุกๆด้านแห่งชีวิตของเราเพื่อพระเจ้า เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 18
และอย่าเมาเหล้าองุ่น ซึ่งการเกินพอดีอยู่ในนั้น แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ
ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประหารการกระทำต่างๆแห่งธรรมชาติของความบาป การจัดการกับความบาปอย่างแน่วแน่ โรมบทที่ 8 ข้อ 12 ถึง 14
จงปิติยินดีในความหวัง จงอดทนในความยากลำบาก จงขมักเขม้นต่อไปในการอธิษฐาน จงแจกจ่ายให้แก่ความจำเป็นของพวกวิสุทธิชน จงมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรี จงอวยพรคนเหล่านั้นซึ่งข่มเหงพวกท่าน จงอวยพรและอย่าแช่งด่าเลย
ร่วมมือกับพระวิญญาณในการสำแดงของพระองค์ในชีวิตของเรา กาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ถึง 23
แต่ผลของพระวิญญาณนั้นคือ ความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความอ่อนโยน ความดี ความเชื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องสิ่งเหล่านี้ไม่มีพระราชบัญญัติห้ามไว้เลย
ดำเนินชีวิตแต่ละวันด้วยกำลังและการทรงช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นความคิดหรือวิถีชีวิต ดำเนินชีวิตโดยพระกำลังของพระวิญญาณ โรมบทที่ 8 ข้อ 5
เพราะว่าคนทั้งหลายที่ตามเนื้อหนังก็ใส่ใจสิ่งต่างๆของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่ตามพระวิญญาณก็ใส่ใจสิ่งต่างๆของพระวิญญาณ
การพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรามีประสิทธิภาพ